โอเคก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับผมใน JungleNoPro นะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนเล่น Sinestrea นะครับผม ทั้งการฟาร์มทั้ง skill แล้วก็ item rune พลังแฝงครับงั้นแรกเราไปที่ item rune พลังแฝงก่อนเลยดีกว่า ก็ item ผมจะออกเป็นประมาณนี้นะครับขึ้นประมาณนี้นะครับหลังจากขึ้นเสร็จแล้วทุกอย่างครับมันจะประมาณนี้ครับ พอขึ้นประมาณนี้เสร็จผมจะขึ้นเป็นกับขอเล็กครับ ก็เป็น ดาบแดงครับผมหลังจากนี้เป็น Broken Spear หรือไม่ก็มูรานะครับ ถ้าเจอตัวเวทผมจะออกเป็นไข่โทโมคิทิ้งเป็น อันนี้นะครับผม ทอยนะครับ หรือไม่ก็จะเป็นนี้ก็ได้ครับหรือจะออกก่อเกิดก็ได้ครับแล้วแต่ความถนัดนะ ร่างแฝงเนี่ยผมจะเลือกใช้เป็นแบบนี้นะครับ ใช้ได้ทุกเกมนะ แล้วก็ถ้า เจอตัวบางสี่ตัวขึ้นผมจะใช้เป็น Curse of Red ครับผม ข้างหลังเป็นสีเหลืองแบบนี้นะ โอเค ส่วนเจอตัวพวกถึกๆ fighter ถึกๆอะไรเงี้ยผมจะใช้เป็นเซตนี้ครับผม ใช้เซตนี้เลยหน่อยนะ เจอซีซีก็เปลี่ยนรองเท้ากันซีซีเป็นซีซีแทนนะ ผมก็เอาปะ ประมาณให้ออฟนี่คือแล้วแต่ท่านผู้ชมไปจัดเองมันแล้วแต่เกมด้วย โอเคเดี๋ยวเราไป ดูที่ skill ก่อนดีกว่า มาทำความเข้าใจที่ skill ก่อนเลยครับ ของ Sinestrea ก็อืม ทำไมเข้าช้าจังวะ ก็ขออภัยในเสียงรบกวนนะนะผมไม่มีไม่มีไมค์นะครับ ไม่มีหูฟังนะ เออ skill หนึ่งเนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่าถ้ายืนนิ่งๆหายตัวเป็นประมาณ เอ้ย นิ่งๆหายตัวเป็นประมาณ สองจุดห้า วินะครับมันจะ หายตัวนะครับผมแบบนี้นะครับ ห้าวิก็จะหายตัวเห็นไหม ประมาณนี้ครับผม skill หนึ่งสามารถที่จะแบบว่าหลบ skill พุ่งไปข้างหน้าหรือ พุ่งไปเรื่อยๆเฉยๆมันก็จะแบบนี้ได้นะครับผมช่างมาเถอะ skill สองเนี่ยสามารถที่จะใช้แบบว่า นี่คือ combo นะครับตีตีหนึ่ง มันเจ็ดแปดทีหรือห้าหกทีก็ได้แล้วก็ปาแล้วพุ่งไปตีตีตีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ปลอดภัยมันเอาไปตาก่อน โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตีตีตีจนกว่าจะพอใจครับแล้วก็ปาไปครับผม จะเน้นเวลาเล่นผมจะเน้นเป็น skill สองนะ ถ้าช็อตไหนที่แบบว่า skill หนึ่งพุ่งไปตีตีธรรมดาได้ก็เข้าไปครับ มันก็จะเป็นอีก combo หนึ่งครับพุ่งไป ตี skill สองพุ่ง ulti ตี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 ประมาณนี้นะครับผม เป็นการ stun ด้วยนะเมื่อกี้ ถ้าสมมติเราเลือดน้อยกว่าเราก็เลือดเลือดใช่ปะฝั่งตรงข้ามก็ stun เลือดเราก็เด้งแล้วเราก็ตีตีนะครับก็ตายนะครับ นี่คือ combo นะครับ จริงๆมันก็ไม่ใช่ของ combo หรอก ไม่ได้เรียกว่า combo เลยด้วยซ้ำ สอนอะไรอีกอ่ะ โอเคบัตรได้ทั่ว บัตรได้ทั่วเนี่ยถ้ากดเฉยๆเนี่ยเราตายนะครับ มันก็จะตายแบบนี้เลย แต่ถ้าคุณมีเคียวนะครับ มีเคียวประมาณมีเคียวหรือก่อเกิดนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ ก็สามารถจะกด กดเกิดได้นะครับผม แต่การกดเกิดแบบนี้ก็จะเสีย stack นะครับเลือดก็จะไม่เต็มครับผม เนี่ยเดี๋ยวแบบเอาก่อเกิดให้ดู เนี่ยพอไปก่อเกิดมันก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เกิดมาก็ตายครับเสียก่อเกิด เกิดมาเลือดเราก็ไม่ได้เต็มนะเห็นไหม ถ้าจะเกิดให้เลือดเต็มนี่คือเราต้องฆ่าประมาณเจ็ดคิวครับ หลังจากได้เจ็ดคิวแล้วเรากดเกิดมันก็จะเลือดเต็มนะครับผม ตอนระเบิดเนี่ยมันจะสามารถ stun ฝั่งตรงข้ามได้เลยนะครับแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะโดน damage กายภาพด้วยนะครับ อ่ามีอะไรอีกไหมนะ อ๋อ ulti เนี่ย ถ้ากดเป็นจังหวะจริงๆแล้วสมมติทูเรนยิง ulti มาเงี้ยแล้วมีคนแบบมาให้มาอยู่ใกล้ๆเราเงี้ยแล้วกด ulti แลกเลือดกับฝั่งตรงข้ามเงี้ย เราจะไม่โดน damage ทูเรนนะครับหรือคือเป็นอมตะนั่นเองเวลากด ulti นะ เพราะงั้นการ damage กดดีๆนะครับผม แต่ก็อยากจะฝากบอกว่าคนที่เจอสำหรับคนที่เจอ Sinestrea นะครับอย่าเอา buff แดงไปนะครับ carry offlane นะครับอย่าเอาไปครับ ถ้าคุณเอาไปแล้วคุณแบกได้ก็เออคุณเอาไปเลยครับ แต่ว่า Sinestrea มันต้องตีตีธรรมดาเพื่อให้แบบว่า ตีติด slow ครับแล้วก็ปาเลือดได้ครับจะได้แบบไม่ต้องเข้าพุ่งไปตีนะ บางคนก็แบบว่าจะได้ปากะระยะถูกนะ ประมาณนี้ครับผม แต่ก็อยากจะให้ถ้าสมมติ Sinestrea ช็อตไหน Sinestrea ฆ่าได้ก็อยากให้ปล่อยให้ฆ่านะครับ อย่าลาดเพื่อนนะครับ ให้ Sinestrea ให้ครบเจ็ด kill ก่อนครับผมหลังจากนั้นจะเอา kill ฮะไปทำอะไรก็แล้วแต่เลยครับ ช็อตไหน Sinestrea ฆ่าได้ก็ปล่อยครับช็อตไหนไอ Sinestrea เนี่ยคนเล่นมันฆ่าไม่ได้ก็เราก็ฆ่าเองครับผม ประมาณนี้ครับ มีอะไรอีกไหมนะ อ่าเดี๋ยว rune rune เนี่ยผมเซตนี้ผมจะใช้เป็นอันนี้นะ Awake สิบธรรมดาครับ Assassinate อ่านถูกความรู้ห้า Spirit ห้า Dragon Claw สิบนะครับ แต่ที่ดีที่สุดก็คือ อ่า rune ที่ตีไวที่สุดก็คืออ่า ตีใบยี่สิบหกอะครับ ไหนวะ เนี่ยตีใบยี่สิบหกดีสุดแล้วครับอเวสิบสปีดสิบแต่กันคอสิบครับ หรือจะใส่ดูดเลือดห้อยไปสองสามเม็ดก็แล้วแต่ครับ แล้วแต่ความถนัดนะ คลิปตัวพงตัวแพ้ ผมทำไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มีอะไรให้พูดอีกไหมนะ การเดินเกมเดี๋ยวผมค่อยไปสอนในแบบว่า เกมเต็มที่หลังดีกว่าเนาะ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันครับ ขออภัยในเสียงรบกวนได้สำหรับคลิปนี้จบลงแล้ว